ไปดูความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างค่ะ หลังจากที่นัดแรกเราทำผลงานมานะคะ แล้วก็มาดูบรรยากาศการฝึกซ้อม เพราะว่าเดี๋ยวคิวต่อไปเราจะเจอกับวานูอาตูค่ะ นี่พาไปดูที่สนามฝึกซ้อม เอ เอส วัน ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติออสเตรเลีย นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีค่ะ ฝึกซ้อมต่อเนื่องเลยหลังจากที่เราชนะหมู่เกาะโซโลมอนมา แปดศูนย์ นะคะ ในนัดเปิดสนามการแข่งขันฟุตบอลหญิง Four Nation Tournament ที่ออสเตรเลียค่ะการฝึกซ้อมวันนี้โค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็พาน้องๆลงฝึกซ้อมเบาๆค่ะ ให้ได้ฟื้นฟูร่างกายใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์ต่อไปที่เราจะเจอกับวานูอาตูชุดใหญ่ ซึ่งผลงานของวานูอาตูเนี่ยนัดแรกนะคะ แพ้ให้กับออสเตรเลียชุด ยู ยี่สิบ ปีมานั่นเองอ่ะมาดูบรรยากาศการฝึกซ้อมค่ะ แล้วก็มาดูความพร้อมของนักเตะภิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายกองหลังที่ทำประตูแรกให้กับทัพชบาแก้วก็บอกนะคะว่าดีใจที่พวกเราช่วยกันเล่นจนเก็บชัยชนะมาได้ แต่ยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข เป้าหมายรายการนี้หวังว่าจะได้สามแต้มทุกนัด แต่ก็ยังไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวขอโฟกัสแบบเกมต่อเกมนะคะ แต่ยังไงก็เตรียมตัวก่อนการแข่งขันถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ได้ดี เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีแมตช์ชิงแชมป์เอเชียรออยู่นั่นเองค่ะสำหรับโปรแกรมของนักฟุตบอลหญิงไทยเราชุด ยู ยี่สิบ ปีนะคะ กับรายการนี้ Four Nation Tournament นัดต่อไปเจอกับวานูอาตูชุดใหญ่ค่ะ แข่งขันกันที่ไวกิ้งพาร์ควันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาบ้านเรา
ก็ถือว่าชบาแก้ว ยู ยี่สิบ นี่ผลงานดีนะ
ค่ะ
ในขณะที่วันนี้นะฮะแถมสักหน่อย ยู ยี่สิบ ชายช้างศึกเสมอกับซีเรีย สองสอง นะครับ ก็จบที่ หนึ่ง คะแนน ส่วนซีเรียมี สอง คะแนน ตกรอบกันทั้งสองทีมนะฮะ
ค่ะ
สำหรับกลุ่มนี้ก็เป็นญี่ปุ่นกับเกาหลีที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ